อ อึกอฝึก อ่าน
ด่านเขาด่านเขาเลยด่านเขาเลยด่านเขาเลย เขาก็ไม่ได้ตั้งใจโกง โกงโดยอัตโนมัติ ใช่ไหมคุณว่า ถ้าคุณชอบบางทีเขาก็เขาก็สารภาพแกจากคนขับ พอใจแล้วคุณ งวดงวดรถไม่ถึงหรอกไม่ไม่ถึงนี่ แต่ว่าไม่ชอบอยู่เฉยๆเอาคนนั้น ไม่ได้เรียกใครอยู่เฉยๆมาไม่ได้เราแล้ว ใครเทศบาลพูดเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูก่อน ถือใบ เป้พ่อใหญ่
ข้อต่อไปเลย อะไรย่า
อยู่ใน
กอกอ
กอกอกอย
กอย่า กอย่า
เอาข้ออื่นด้วย
เราเอาจะไปอย่างนี้กัน
โอ้ย
เชือก
เชือก
เชือกพ่อ พ่อ พ่อใช้เชือก ใช้เชือกมัดผัก
อยู่ในกอหญ้า เนี่ยนะ
เฮ้ย อ่าจำไม่ได้อะไรนะ เอกอย่า ถ้าทิ้งหรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ
ทำให้เสร็จก่อนเป็นอย่างๆไปลูกอย่าเลยเลยไปมันไม่เสร็จ
ข้อสุดท้าย พ่อใช้ เชือก ใช้ เชือก
มีคำนามมีประธานคำนาม
มัดผัก
มีกรรมมีอะไร
เอ้ยตรงนี้เข้าใจละพ่อ
ใครทำหรอ ทำอะไรมัดผัก ที่ไหนอะมัดผัก
ใช้ เชือก
ถ้าอ่านคล่องง่ายอยู่แต่ถ้าอ่านไม่ออกอ่านไม่คล่องไม่ได้ไม่ได้
ใช้ เชือก
ก็จะตก
พ่อใช้ สอ อึกอฝึก อ่าน
นี้
เอ่อวันนี้เรากินข้าวกับ เอ่อแม่ไม่ต้องใส่อันนี้ก็มันก็กินอยู่แม่ ไม่ต้องใส่อันนี้มันก็ยังกินอยู่แม่
ไม่กินก็มาพ่อ
เออ